ค่ะ เข้าสวนก็เจอผักหวานนะคะ เข้าสวนหลังบ้าน โอ้โห ผักหวานอย่างงามค่ะกำลังแตกยอด อยากจะบอกว่าที่จริงมันแก่แล้วนะคะ ผักหวานแก่แล้วค่ะ ดูดูดูความงามของผักหวานนะคะ ว่างามขนาดไหนนะคะ โอ้โห แตกยอดนะคะ อือหือ โอ้โห อื้อหือ คิดดูว่า เยอะไม่เยอะนะ อันนี้แค่ต้นเดียวนะคะ อันนี้แค่ต้นเดียวนะคะ เบาๆนะคะ ต้นเดียวเบาๆนะคะ ให้ดูแบบมุมกว้างนะคะ